มะเขือส่งตลาดศรีเมืองกิโลเท่าไหร่
สิบสองสิบสองลูก
สิบสองถึงผู้บริโภคลูกหนึ่งห้าบาท
โลสี่ห้าสิบ
ถุงเดียว
ถุงเดียวถุงเดียวนี่ประมาณกิโล
สิบโล
ก็อยู่แบบพอเพียงนะครับกับทำอะไรครับช่างนัท
ขายต้นไม้
ครับปลูกแบบแนวอินทรีย์ ชีวิตประจำวันของแม่แรงแพงพัง นะครับอ้าว มาหลังบ้านแล้วครับ ต้นอะไรครับเนี่ยกะเพรา ไม่ใบมันแฉกๆครับใบกะเพรานี่แปลกๆดูดิครับเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาดูต้นกะเพรา นี่ครับ
กลัวมันทะลุ
ต้นกะเพราเต็มเลยครับอือหืออยู่หลังบ้านแม่แรงแพงพังนี่เอง
กะเพราหลายสายพันธุ์
นี่เดี๋ยวนี้เรามาสัมภาษณ์ แม่แรงแพงพัง ทำอะไรอยู่ครับแม่แรงแพงพัง
ขัดมะเขือครับ
คัดมะเขือ เดี๋ยวนี้มะเขือส่งตลาดศรีเมืองกิโลเท่าไหร่
ตอนนี้ถูก
เจ็ดแปดบาท
ไม่
กิโลละแปดบาท
ไม่ถึงสิบบาท
กิโลหนึ่งประมาณกี่ลูกได้
ประมาณสิบสองสิบสองลูก
สิบสองลูกกิโลหนึ่ง แปดบาท ถึงผู้บริโภค
สิบสองสิบห้าลูก
ผู้บริโภคมัน
ถึงผู้บริโภคลูกหนึ่งห้าบาท
โลสี่ห้าสิบ
ใช่
นี่ครับก็กำลังคัดวันนี้จะได้กี่ถุงเนี่ยถุงใหญ่
ถุงเดียว
ถุงเดียวถุงเดียวนี่ประมาณกี่โล
สิบโล
สิบโล สิบโลก็แปดสิบ
แปดสิบบาท
อืมพอได้ข้าวข้าวอยู่ นะครับ ก็อยู่แบบพอเพียงนะครับกับช่างนัทไม่แรงแพงพังนะครับ แล้วก็อันนี้ต้องเปิดหลอดไฟไว้ใช่ไหม กลางคืนต้องเปิดหลอดไฟไว้
เลี้ยงเลี้ยงต้นให้มันโต
เลี้ยงต้นให้มันโตนะครับอันนี้คือกระเพรานะครับ ถ้าใครไม่รู้จักกระเพรานะครับก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เห็นชัดๆระหว่างกระเพรากับไอ้นี้มันมันมันคนละอันกันนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับ ชะอม นะครับอันนี้ชะอมนะครับอันนี้กระเพรากระเพราแฉก นะครับ โอ้โห หลังหลังบ้านมีมะละกออีก เดี๋ยวเราจะตำส้มตำมะละกอกินกันนะครับเที่ยงนี้ อันนี้พริกอะไรครับพันธุ์อะไรครับเนี่ย พริกกะเหรี่ยงเหรอ พริกหอม อืมโหนี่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 มองไปไม่เห็น นะครับ อลังการงานสร้าง นะครับ ทุเรียน นะครับ แถวนี้ทุเรียนเขาเรียกพันธุ์อะไร หมอนทอง หมอนทองก้านยาวปากท่อโอ้ชื่อ โอ้ไม่ใช่ต้นสองต้นนะครับ อาจจะมีถึงสามสิบสี่สิบต้นนะครับพี่น้อง นะครับนี่ครับ เต็มเลยครับ อันนี้ทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับนู่นครับทุเรียนครับ ปาดไฮโซ กะเพราที่ไหนกะเพราออกดอกเอ้า เดินมาทางนี้ก็มี กะเพราอีกแล้ว ดูสิครับ ดูสิครับ เอฟ ซี นี่ครับ กระเพราของแม่แรงแพงพัง นะครับ คิดว่าสงสัยปลูกเป็นสวนแน่เลยครับนี่ครับเหมือนผมอยู่ใน ดงกะเพรานะครับแล้วเป็นดอกด้วยนะครับดูสิครับนี่ครับ เป็นดอกนะครับ วัยรุ่นชอบนะครับ เด็กแนวแถวนี้ชอบน่าดูครับ นะครับกินกะเพราไป ซดน้ำกะเพราไปนี่ยิ้มหวานกันทุกคนนะครับ ก็ดูหน้าตาช่างนัทแม่แรงแพงพังก็รู้ครับ หัวเราะทั้งวันครับ นะครับ กิน กะเพราพันห้าแฉกไปเนี่ย นั่งยิ้มหัวเราะอยู่ทั้งวันนะครับ โอ้นี่ปลูกเป็นสวนเลยเนี่ย ไม่ธรรมดา นะครับ ก็ มา ชมติดชีวิตของ ช่างนัทนะครับ เช้านี้นะครับเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งเราจะพาไปชมธุรกิจ หน้าบ้านนะครับ
เก้าโมงแล
แล้วเดี๋ยวเราจะไป รีวิวกินข้าวเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวธุรกิจหน้าบ้าน ธุรกิจหน้าบ้านทำอะไรครับช่างนัท
ขายต้นไม้
ขายต้นไม้ ขายปุ๋ย
ขายปุ๋ย
เดี๋ยวเราจะไปเกาะติดชีวิตของแม่แรงแพงพังแต่ตอนนี้
แล้วก็ปลูก
ดูก่อนครับ สวยไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ
อินทรีย์
ปลูกแบบแนวอินทรีย์ เดี๋ยวเราจะไป
เอาหมาเปียไปด้วย
เปลี่ยนอันนี้เขาเรียกอะไรฝักบัว
ประมาณสองกิโลอะ
หมาเปีย
เปลี่ยน
ไปเดินตามพ่อไป
เปลี่ยนมานี่มา
เดิน
เปลี่ยนฝักบัวแล้ว นี่ครับทาง เร็ว นี่ครับทางดูเลยรองเท้า ตัดต้นจำปีจำปาออก
เปียไปไหน กิกี้ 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 เปียพ่ออยู่นี่มา
ตอนนี้เรา เปลี่ยน อ่า เขาเรียกอะไรครับเจ๊น้อย
ฝักบัว
ฝักบัวให้พ่อตานะครับ
ลองด้วยนะ
เพราะว่า น้ำมันไม่ออก น้ำมันออกน้อยไม่ใช่น้ำไม่ออก
ไหน ไหน
เนี่ยน้ำมันออกน้อย แล้วเมื่อไหร่จะอาบ
อาบไม่ทันใจเลย
อาบไม่ทันใจ มันหนาว
มันหนาว
หนาวก่อน
บิดดีๆนะ
แล้วทำไมมันมีแต่ตรงนี้ ไอ้ตัวหมุนไปเลย
มีแค่นั้นแหละ
มีแค่นี้บอก
อืม
ไม่
บิดดีๆ เดี๋ยวของเขาแตะอีก มือไม้หนักเหลือเกิน
เป็นจังซาน มันมีแค่นี้จริงๆบอกครับ เรา เพิ่งจะกลับมาจากสเรนนา นะครับก็ จุมกะ แมวบางปะโอน กรุบกุเนี่ย
อันนี้
วันนี้ผมก็ มาเปลี่ยน ฝักบัวให้บ้านพ่อตานะครับ เราก็มีความดีความชอบนะครับ
เอาลองลองลองเทสมีสี่ สี่แบบสี่เขาเรียกว่าสี่ล็อก
สีล็อก บอก
อืม
อ้าวไม่เห็นมันออกอะไรเลยครับ ปิดไว้บ่ โอ้ไฮโซ
หนึ่ง
อันนี้
สีขาวมั้ง
อันนี้ปิดน้ำตรงนี้นะครับ นี่เปิดน้ำ
หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ แรงมาก แรงมากครับ ทันใจเลยครับ
ผ่านผ่านผ่าน ตอนนี้เราก็ หิวข้าวแล้วครับ ต้องกินแล้วครับ
เอามาอีกครั้ง
เพราะว่าเรา ไปเปลี่ยนฝักบัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ฝักบัวใช้แบบดีอ่ะ
สี่ระดับ ฝักบัวซื้อมาเท่าไหร่
ซื้ออันที่สามแล้วเนี่ยสามสิบกว่าบาท
สามสิบกว่าบาททำไมมันถูกแท้
ไว้ดูไอ้คนนั้นมันรีวิวไง
คือซื้อมาบ้านเนี่ย
เออ
น้ำแรงมากเลย
ที่มันฉี่ระยำไหมที่มันฉี่ระยำไหม
กับข้าววันนี้เรามีกับข้าวอะไรบ้าง
หนูเอากลับไปไว้ที่บ้านหนูเนาะ
แกงหน่อไม้
ก็ยังพูดอยู่ว่านัดมันซื้อมาสองรอบ
ผัก ผักจากสวน
พ่อบอกไม่อร่อยเอ้ยพ่อบอกว่า
สวนอ่าแม่แรงแพงพัง
ไปเปลี่ยนอันเดิมคืน
อันนี้อันนี้ซื้อตลาดมาครับ
เขาไม่เอาเคยเล่าให้ฟังแล้ว
เขาไม่เอา
อันนี้แกงหน่อ
พี่ไม่เคยอาบเลยใช่ป่ะ
อันนี้
ว่ามันไม่ทันใจ
พริก
น้ำใหญ่หยดน้อย
อันนี้พริกอะไร แมงดาบอก
มันเป็นละอองเกิน
เจ๊เขาเรียกอะไรพริกอะไร
น้ำพริกเผา
พริกเผาอันนี้ผัด
ปลาหมึกไข่เค็ม
ผัดปลาหมึกไข่เค็ม เราก็จะมากินข้าวด้วยความอร่อยอร่อยนะครับ
พะแนง ต้ม ต้มหน่อไม้
เดี๋ยว
น้ำพริกเผา
กินข้าวกันก่อนนะครับ หิวข้าวแล้วนะครับ
มาเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่หินจีครับ เรารอแม่แรงแพงพังไม่ได้นะครับเราหิวข้าวแล้วครับเราต้องกินก่อน เดี๋ยวเย็นนี้เรามีปะทะ โซดา เหล้าขาวกันนะครับ
กลับไปก่อนไว้เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้น้อยชาร์จตรงนี้ชาร์จไปกับไก่ต้าเนี่ยกลับไปต้าเลยใครเนี่ย
มากินข้าว
เออแม่กลับไปก่อนเดี๋ยวจะไปนัดเดี๋ยวหารอแม่เรียกพ่อแม่ไปนะไปนัดแม่ก็ไปอยู่เปิดขายของได้
เปลี่ยนยังเปลี่ยนซิมยัง
มันจะไปตอนไหน
มันจะไปตรงนี้แหละตรงไหนแล้วมันบอกแม่ไปไว้นะเดี๋ยว
แม่ทิ้งไว้ แม่ทิ้งไว้ให้ตาทำ
ทิ้งไว้ชาร์จก่อนเออชาร์จก่อน
ใช่เอาทิ้งเอาทิ้งตรงนี้ไว้ด้วย แม่เอาระยาหรือปันกลับ
ไม่ไรน้อยยังไม่ว่างไงแม่ก็จะไปดูก่อน
อร่อยครับอร่อย
นี่ไงกินข้าวเสร็จก็ทำให้เลย
นะยังไม่ว่างนะ
วางไว้เลย วางไว้
แม่จะไปนั่งดู
เอาแต่ยาสีฟันกลับ
เออ
ซื้อ
อันนี้เอาไปได้อันนี้เอาไป
ไม่ไม่ไม่
เออ
ฉันเอาไว้อย่างเดียวที่เหลือเอาไปเลย
ซื้อโทรศัพท์มาหนึ่งหมื่นบาท
อันนี้เอาไปเลย
อันนี้อุปกรณ์มันอะไรอะ
แม่ยายกลัวหายแม่ยาย
สาย
ฟัง
ก็กอดไว้ตลอดครับ
ใส่ชาร์จ
ยังไม่ได้เปลี่ยนซิมเลยครับ
มีนี่ก็มี
ไม่เปลี่ยนเอาไปทิ้งเอาไปว่ายังไม่ทำก็กลับไปก่อนเดี๋ยวหนูจะรอ
เนี่ย
ถือไปถือมาเดี๋ยวจะร่วงแตกก่อนนะ
ไม่มีสาย มีสายแม่ชาร์จไว้
อ่ะใส่ไว้
แม่บอกว่าชาร์จเนี่ยตรงนี้
เอาใส่กลับไปเลย
ฉลอง
นี่
มือถือใหม่ครับ
นี่
มันลืมเหรอ
ตอนนี้เจ๊กำลังทำอะไรครับ
ดูแล
ถั่วแระ มันหน้าตาเป็นยังไงครับถั่วแระครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ
มันแซ่บอยู่ครับ
แซ่บหลายหลาย
อีดีบอก
ของโปรดเลย มองเขาอะไรไหม
เปียไปไม่ได้ครับ เปียอยู่บ้าน
เดี๋ยวไว้ใส่พรุ่งนี้ก็ได้ ได้
ไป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 
เก็บค่าสวยไหม
เราจะเข้าไร่ เข้าไร่แล้วนะครับ
ค่าสวยไหม
ไม่รู้
โอ้โอ้ รถเบรกไม่ค่อยจะอยู่เลย อ่ะ เฮ้ย เราจะไปดูไร่ด้านใน ไร่ในครับของเจ๊น้อย พรุ่งนี้จะได้เลิก ตัดสับปะรดแล้วนะครับ จะได้มีค่าน้ำมัน ไปเที่ยวเหนือก้า ไปเที่ยวเหนือเจ้า หาค่าน้ำมันก่อนนะเจ้า โอ้ ทางยากลำบากเหลือเกินครับอันนี้ก็ ทางก็กันดารเหมือน บ้านไผ่ข้าวสารซิ่งเลยครับ ตอนนี้เรา บุก ป่าดง ยางพารา ก็ จะมาถึงไร่เจ๊น้อย แล้วนะครับ เราจะมาดูไร่นะครับไร่สับปะรดนะครับ โอ้อลังการงานสร้าง โอ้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  ถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่ครับ เถียงเถียงเขาน้อย เจ้ มาถึงแล้วครับผม อ้าว แก๊งนั้นทำอะไรวะเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศ รอบๆ สามร้อยหกสิบองศา บรรยากาศน่าอยู่ครับ ถ้าสร้างรีสอร์ทลานกางเต็นท์นี่เหมาะมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูสับปะรดครับ นี่ครับ ตาโตแล้ว สับปะรดตาโตแล้วนะครับ พร้อมที่จะตัดแล้วนะครับ นี่ครับ สับปะรดตาโตแล้วครับ สับปะรดตาโตแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดเข้าโรงงานนะครับ วันนี้มาสำรวจ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ตัดครับ มีคนงานมาเหมาตัดให้เป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ทำหน้าที่ อ่า ลูกเขยนะครับ เราก็มายืนคุมคนงานนะครับ ไฮโซครับ อยู่กับMongRider เก้าเก้า ครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูนะครับว่า พอจะมีสับปะรดสุกแบบหามๆไหม เราจะได้เอาไปกิน เออเออเออไม่เห็นมีสับปะรดสุกเลย ดูดิครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ลุยลงไปดูดิ
ใครมีกล้องอ่ะ
ฮะ
ใครมีกล้องอ่ะ
อะไรมีกล้อง
คนมีกล้องต้องลงไปดู
ไม่ใช่ เธอก็ลงไปดูว่ามันตัดอะไรได้บ้าง
นัดมันมันกลับแล้วอ่ะ
กลับก็กลับไปดิเรา
เราว่า
มาตัด
พี่มองมาทางไหนวะ ดูกลมดิกเลยอ่ะ
มันมีอันแบบสุกๆไหมอ่ะ โอ้โหใหญ่มากเลยครับ ลูกนี้น่าจะสามโลได้
มันก็ใช้ระบบเดียวกับต้านั่นแหละ เอาน้ำมันมาเติมไว้แล้วก็ไป
เห็นนัดมันทำไง
เออ มันไม่ได้อยู่เฝ้าจนติดเครื่องหรอก
ใช่ไหมตอนแรกหนูก็เฝ้าห้องเสียเวลา
เออ
ยังไง
เออ
น้ำมันมันก็ใช้หมดพอดี
เออ
หัว หัว
เนี่ยบัวเยอะๆใช่ไหม
เออ โน โน ว้าวเออ
เขาทำร้านขายอะไรหรือเปล่า
ต้องรู้นะ พี่น้องขี่รถไปเลยไหม
พอมาถึง ยามเย็นนะครับเราอยู่ที่อู่ ช่างนัทไม่แรงแพงพัง นะครับ วันนี้มีอะไรกินบ้างครับป้า อันนี้อันนี้ย่างอะไรครับ
กั้ง กั้งอันนี้หอยอะไรนะ
กั้ง
หอยอะไรนะ
หอย ปลาหมึก กั้ง
มีหมึกกระดองด้วย
หอย
กุ้ง
กุ้ง
จุ้งยังบ่ย่างเลย
แล้วก็ น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ หลังจากที่เราไปดู สับปะรดกันแล้วเราก็กลับมาก็ มา ปาร์ตี้กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะได้เลิกตัดสับปะรดนะครับ
อ่ะช่วยเสร็จแล้วไปข้างนอก
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่กับ MongRider เก้าเก้า นะครับตอนนี้เราอยู่กับ อู่ช่างนัทไม่แรงแพงพัง